อาจารย์ผมอยากได้ปัตเตอร์เลียนราคาถูก แบตเตอรี่ทน ฟันคมและเครื่องแรงนะครับ ก็มีคำถามจากทางบ้านเข้ามาจะหาซื้อได้ที่ไหน ผมก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า สามอย่างที่ท่านพูดมาอาจจะได้ไม่ครบนะครับ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆนะ อย่างเช่น แบตเตอรี่ทน ฟันคม เครื่องแรงนะครับ อาจจะหาได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะครับ จะมีขาดอยู่หนึ่งอย่างนะครับ อย่างเช่น ท่านได้แบตเตอรี่ที่ทน แล้วก็มีเครื่องแรงนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็ฟันไม่คมนะครับ มันจะชอบจะสลับกันแบบนี้นะครับ ผมเจอทุกทีเลยนะครับ หรือว่าฟันคมเครื่องแรงแบตหมดเร็วเหลือเกินนะครับผม <laughs> หรือไม่เอ่อ ก็สามอย่างนี้มันก็จะไม่ครบอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ส่วนมากนะครับ แต่ถ้าราคาแพงๆก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีเจอนะครับ แบตเตอรี่ทนฟันคมเครื่องแรง แต่ว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมาตลอดเลยคือมันหนักครับ มันจะมีน้ำหนักมานั่นเองนะครับ ผมก็อยากจะบอกช่างใหม่ไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า สามอย่างอาจจะไม่ค่อยได้ครบสักเท่าไหร่ แล้วอย่างที่สี่ถึงแม้ว่าท่านจะได้แบตเตอรี่ทน ฟันคมแล้วก็เครื่องแรง แต่ว่า มันอาจจะมี น้ำหนักนะครับ หรือว่ามันหนักนั่นเองนะครับสามอย่างได้ครบมา แต่ว่ามันแบตเตอรี่เอ่ยน้ำหนักของปัตตาเลี่ยนมันจะหนักก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็อยากจะให้ ว่าไม่ได้ ราคาถูกแล้วก็จะได้องค์ประกอบทั้งสามอย่างเลยมันก็ยากนะครับ ผมก็จะบอกตรงนี้ก็เจอกันทุกท่านเลยนะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ ครับก็มีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ